มาแอบดูสวนยายเกดนะคะ ต้นมะขามแปรมะขามเทศปลูกไม่ถึงปีตอนนี้ต้นใหญ่มากเป็นดอกแล้ว อันนี้ทุเรียนต้นนี้อย่างใหญ่ นี่ใหญ่มาก ใบเยอะมาก กล้วยหอมเนี่ยตอนนี้กล้วยมันเป็นลูกทุกต้นเลยนะ ถ้ามันปลูกพร้อมกันอ่ะมันก็เป็นลูกทุกต้น นี่ต้นหนึ่ง อันนี้ทุเรียนกำลังงาม ปีกว่า นี่ กล้วยมันเป็นลูกทุกต้นเลย
อันนี้ต้นนี้อย่างนี่
อันนี้ต้นกาแฟ
ฮะ
อันนี้ทุเรียน
อีหลีน่ะ
อันนี้ต้นกาแฟ
เอ้ย
กาแฟเป็นดอกแล้ว
อุ้ย
นี่ต้นเล็กๆแค่นี้เป็นดอกแล้ว
ก็ได้ปลูกได้ต้นกาแฟ มันชอบอากาศหนาว
นี่ทุเรียนว้ายเปียกเปียก นี่อันนี้กล้วยอะไรวะ กล้วยน้ำว้ามันใหญ่อยู่นะ นี่นะ อันนี้ก็น้ำว้าอันนี้ใกล้จะแก่แล้ว ขึ้นจุดแล้วนี่ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูทางโน้น บางต้นมันก็จะตาย บางต้นมันก็งามอันนี้กล้วยหอม อันนี้หวีห่างๆไม่ค่อยงามเท่าไหร่ มะละกอจะหมดลูกแล้วตอนแรกต้นนี้อย่างงามนะ นู่นฮอลแลนด์ เดี๋ยวซูมดู ฟืบ นี่ อ้าวอันนี้กำลังจะสุก อุ้ยมีแมว อันนี้ก็ทุเรียน วางนี่กัน วางมะละกอ วางไว้นี่เดี๋ยวจะตามเดินมาเก็บ อุ้ยกล้วย มีทุกอันเลย มีทุกต้น ไม่ได้เดินเข้ามานานมากเลยนะคะ อันนี้ก็ลูกหนึ่ง อันนั้นก็เครือหนึ่ง นี่อันนี้ต้นทุเรียนปีกว่า โอ้ย ดูดิมะละกอแล้วก็กล้วย มันเยอะมากเลยนะคะ กินไม่ทัน นี่ต้นนี้อย่างงาม นี่ เดี๋ยวเดินไปอีกนุ่นมะละกออย่างดก อันนี้ต้นกล้วยต้นหนึ่ง โอ้เยอะมาก กล้วยตรงนี้นะคะ ก็จะปลูกเอาไปขายหน้าร้านตัวเอง นี่หันมาทางนี้ก็เจอ นี่ เดี๋ยวเดินไปดูทางโน้น ยายขยันมาก ขยันมาสวน มะละกอ อันนี้คือปลูกนานแล้ว อันนี้เป็นพันธุ์มะละกอตำส้มนะคะ ว้าย เจอกล้วยไข่แล้ว อันนี้ของชอบเลย กล้วยไข่ เอ้ย กำลังจะแก่ ใกล้จะได้กินแล้ว ว้าย นี่ อันหนึ่ง นี่ อย่างงามอ่ะ เฮ้ย ต้นกล้วยไข่สูงมาก ดูดิ ดูอย่างสูง เดี๋ยวเดินมาดูตรงนี้มีอะไร ไม่ค่อยได้เข้ามานะคะ ปกติก็เป็นแม่ค้าอยู่ร้าน อันนี้มีตะไคร้ เดี๋ยวจะเดินไปดูหน่อไม้ก่อน อันนี้ต้นมะพร้าวปลูกปีเดียว ถือว่าโตเร็วมาก อันนี้ทุเรียนอันนี้จะเอาต้นเล็กมาปลูกต้นละ45 บาท ปีกว่า ถ้าถึงเมษานี้ก็จะ2 ปีนะคะ อันนี้ไม่ค่อยงาม อันนี้เป็นมูซังคิง เหมือนมันจะปลูกยาก อันนี้จะเป็นหมอนทอง หมอนทองก็จะปลูกง่ายกว่า ราคาก็จะถูกกว่า อันนี้มะละกอพันธุ์อะไรไม่รู้ ต้นมะพร้าว นี่มาดูหน่อไม้ หน่อไม้ได้กินอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ หน่อใหญ่เลย ปกติก็ได้แกงอยู่เรื่อยๆ หน่อมันอยู่ไหนเนาะ หมดหรือยัง หมดแล้วนี่มีแต่รอยสับหน่อไม้ ทีนี้เราก็จะตามไปเก็บมะละกอ อันนี้ต้นอะไรวะ ต้นอะไรวะ ลองกอง เยอะ หญ้าก็รกมากเลย นี่หวีหนึ่ง นี่หวีหนึ่ง ส่วนมากก็จะเห็นกล้วยหอม กล้วยไข่น้อยพันกำแพง อันนี้จะตายแล้ว เฮ้ย ทำไมกล้วยหวีนี้มันเป็นอย่างเงี้ย ในกล้วยหวีนี้มันเป็นอย่างเงี้ย ผิวมันไม่ค่อยสวยอ่ะ อันนี้กล้วยไข่นะคะ นี่หวีนี่งาม หวีนี้งามมาก ดู ตามจริงก็คือดูในกล้องมันไม่ค่อยใหญ่นะ แต่ความจริงคือมันเครือใหญ่ แถวนี้ขายกล้วยถูกมาก กล้วยหอมหวีละ30ถ้างามสุดก็40แถวนี้ก็คือกล้วยมันจะเยอะ มันจะปลูกง่ายงาม อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะ แต่ว่าถ้าอยู่แถวบ้านเราสารคาม101 70-80แพง เดินตามเก็บมะละกอก่อน จะกลับแล้ว ปึ๊บปึ๊บ กินจนจะเบื่อแล้วแหละกล้วย มันเยอะ ค่ะ พอแล้วจะกลับแล้ว โอ้ยปิดไม่ได้